สวัสดีค่ะ วันนี้เราเดินทางไปกำแพงเมืองจีนด่านมู่เถียนยู่ เดินทางโดยการซื้อทัวร์จาก MU Bus ซื้อผ่านทางเว็บไซต์ beijingmubus.com เป็น one day trip นะคะ ราคาคนละ 150 หยวน ราคานี้ไม่รวมค่าเข้าและ cable car ที่ขึ้นกำแพงค่ะ วันที่เดินทางจะรวมตัวกันที่จุดนัดพบสถานีตงจื่อเหมินทางออก B เวลาประมาณก่อน 8 โมงเช้านะคะ เมื่อเราไปถึงเราจะพบไกด์ที่ใส่เสื้อมู่บัสรออยู่ และมีนักท่องเที่ยวคนอื่นๆรวมตัวกันอยู่ค่ะ หลังจากนั้นไกด์จะเช็คชื่อและพาเราไปขึ้นรถบัสที่จอดอยู่ไม่ไกล ใช้เวลาเดินทางประมาณ 1 ชั่วโมงครึ่งค่ะ ถึงแล้วนะคะกำแพงเมืองจีนด่านมู่เถียนยู่ จะเห็นว่าทัวร์ที่เรามานะคะ มีชาวต่างชาติเยอะนะคะ ไกด์เราเนี่ยสามารถพูดภาษาอังกฤษได้คล่องค่ะ พอมาถึงเขาก็จะให้เราฟังบรรยายสั้นๆนะคะ ถึงวิธีการขึ้นไปด้านบนกำแพงเมืองจีนนะคะ โดยการนั่ง shuttle bus แล้วก็ต่อ cable car รวมถึงนัดสถานที่และเวลารวมตัวในตอนกลับนะคะ ซึ่งสถานที่ก็คือตำแหน่งนี้ ถ้าเกิดเราลงมาเร็วแล้วก็จำนวนคนพอในรถ1คันที่จะกลับได้นะคะ รถก็จะออกกลับเข้าเมืองเลย เราต้องลงมาให้ทันก่อนรถรอบสุดท้ายออกค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ระหว่าง ก่อนขึ้นนะคะ เราก็มาเติมพลัง ก็จะมีโซนของ
อือฮึ
ขนม snack ชานะคะ แล้วก็อันนี้คือกินฟรี แต่ว่าพวกกาแฟไอติม คือต้องซื้อนะคะ ส่วนคุณประกาศสิทธิ์คะ อันนี้คุณประกาศสิทธิ์กินอะไรอยู่คะ
กินขาหมูครับ
<chuckles>
ขาหมูที่มันเป็นแบบใส่กล่องอ่ะ เป็นแบบสำเร็จรูป
มันจะขอดูของจริงเลยค่ะ
นี่เขามีแบบแพ็กเกจจิ้ง
<laughs> มาเป็นขาเลยนะคะขาใหญ่มาก
นะครับ หนักประมาณเนี่ย258 กรัมเนี่ยหนักเหมือนกันนะ
มาเป็นขาเลยนะคะ อันนี้ซื้อมาเองจากข้างล่างค่ะ
อืม อืมอ่า
ที่ด่านมู่เถียนยู่นะคะ สามารถขึ้นได้2ทางนะคะ แบ่งเป็นฝั่งตะวันออกและฝั่งตะวันตก ฝั่งตะวันออกเนี่ยระยะทางสั้นกว่านะคะ ขึ้นโดย cable chair ไปที่ป้อม 6 นะคะ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยเดินย้อนกลับไปที่ป้อม 1 ขากลับนะคะ ก็เดินกลับมาที่ป้อม 6 แล้วก็ลงเครื่องเล่นสไลเดอร์หรือ toboggan นะคะ ลงมาข้างล่าง ราคา 140 หยวนค่ะ ถ้าเป็นฝั่งตะวันตกนะคะ ก็ขึ้น cable car ไปถึงป้อม 14 และเดินไปถึงป้อม 20 ซึ่งเป็นป้อมที่อยู่สูงที่สุดนะคะ ตอนขากลับก็เดินกลับมาที่ป้อม 14 และลง cable car ค่ะ ราคา cable car ไปกลับ 140 หยวนเช่นเดียวกันค่ะ เราสามารถไปได้ทั้งสองฝั่งนะคะ แต่ว่าต้องคำนวณเวลาดีๆค่ะ นะคะ กำลังจะเดินไปขึ้นรถบัสกันนะคะ <laughs> ในที่สุดเราก็มาถึงทางขึ้นรถบัสนะคะ เขาบอกว่าเราสามารถใช้พาสปอร์ตสแกนได้
เป็นเอามู่เจ้าอ๋อ
QR code เราดูช่อง พาสปอร์ตขวามือ ที่รักมานี่ เราต้องอยู่ช่องขวามือสุดนะคะ ก็จะมี ID card paper ticket นะคะ ของเราเป็นพาสปอร์ตนะ ก็เข้าช่องนี้ โอเค ไปพร้อมยังคะ
滑道在这里排队，坐缆车爬山的游客请往上走。
อ๋อ
นี่คือทางตะวันออก
索道滑道在这里排队，
อันนี้คือขึ้นทางตะวันออกเนาะ
坐缆车爬山的游客请往上走。
East ทางตะวันออกจะถึงก่อนนะคะ
索道滑道在这里排队，
แล้วเราก็เดินขึ้นไปต่ออีก เพราะว่าเราจะไปทางตะวันตก
坐缆车爬山的游客。
โห ดอกไม้สวยมาก ข้างทาง
滑道在这里排队，坐缆车爬山的游客请往上走。
เราเดินมาถึงจุดที่ขึ้น cable car แล้วนะคะ ขึ้นไป cable car ขึ้นไปถึงจุด ยอดเขานู่นเลย เดี๋ยวให้ดูรูปนิดนึง เนี่ยค่ะ เห็นไหมอันนี้ จุดที่เคย cable car จะขึ้นไปนะคะ ค่ะ ตรวจรอบที่เท่าไหร่แล้วไม่รู้
เปลี่ยน
<laughs> ตรวจบ่อยมาก เราจะขึ้น cable car ถึงแล้ว รอขึ้น กำแพงเมืองจีนเริ่มสร้างมามากกว่า 2,000 ปี ตั้งแต่ก่อนราชวงศ์ฉิน สมัยนั้นประเทศจีนแตกออกเป็นแคว้นต่างๆ มีการทำสงครามระหว่างแคว้น แต่ละแคว้นมีการสร้างกำแพงเมือง เพื่อป้องกันแคว้นตนเองจากการต่อสู้รุกรานของแคว้นอื่น แคว้นที่ชนะและรวมประเทศจีนเป็นแผ่นดินเดียวกันได้ คือแคว้นฉิน ผู้นำได้แต่งตั้งตนเองขึ้นเป็นฮ่องเต้องค์แรกชื่อว่าฉินซือหวงตี้หรือจินซีฮ่องเต้นั่นเอง เมื่อแคว้นต่างๆถูกรวมเป็นแผ่นดินเดียวกันแล้ว จักรพรรดิจินซีมีคำสั่งให้ทำลายกำแพงเมืองบางส่วนที่กั้นระหว่างแคว้น และมีการเชื่อมต่อกำแพงเมืองทางทิศเหนือเข้าหากัน เพื่อเป็นการป้องกันการรุกรานจากชนเผ่านอกด่านทางทิศเหนือของจีน จนกลายเป็นกำแพงที่ยาวเหยียด ต่อมามีการสร้างเพิ่มขึ้นอีกในสมัยราชวงศ์ฮั่น ขยายไปทางทิศตะวันตก และในสมัยราชวงศ์หมิง มีการบูรณะสร้างเสริมแนวกำแพงให้แน่นหนาแข็งแรงเพิ่มมากขึ้น จนกลายเป็นกำแพงแบบที่เราเห็นกันในปัจจุบันนี้ค่ะ
到了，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 到目的地喽。
อ่ะเตรียมลงค่ะ ข้างล่าง cable car เราเดินไปทางซ้ายกัน อันนี้จุดเริ่มต้นนะคะให้ดูวิวก่อน วันนี้คือหมอกเยอะมากนะคะ จริงๆตรงนั้นมันมีเป็นกำแพงเมืองจีนอยู่ แต่ว่าตอนนี้คือมองไม่เห็นเลย
เฮ้ย
เหมาเจ๋อตุงพูดว่าอะไรนะ
slope มาก slope มากเลย เอียงมากเลยเนี่ย
เหมาเจ๋อตุงพูดว่าอะไรนะคะ
อ๋อไม่ได้เหมาเจ๋อตุงที่เขาบอกว่าอะไรนะ ถ้ามาไม่ถึงกำแพงเมืองจีนก็มาไม่ถึงเมืองจีนอะไรอย่างงี้
เขาบอกว่าเหมือน
ฮีโร่ อะ
real man เนี่ยจะต้องมากำแพงเมืองจีนสักครั้งหนึ่งในชีวิต
<laughs> Real man
ไอ้เหมาเจ๋อตุงพูด
โอเค เอาละไอดอลเขาเลยไอดอลไกด์สายเขาเลย
ไกด์เขาบอก
ไกด์สาว ไอดอล ไอดอลการเมือง ไอดอล
อ่ะเดินต่อเดินต่อ
นำ
กำแพงถูกสร้างบนสันเขาหรือจุดที่สูงที่สุดของแนวเขา เพื่อให้สามารถมองเห็นข้าศึกศัตรูได้ในระยะไกล ขนาดเราเดินไปเที่ยวชมยังรู้สึกเหนื่อย ทำให้นึกถึงความสามารถของคนที่มาสร้างแนวกำแพงเหล่านี้ ไม่ธรรมดาจริงๆค่ะ ไม่แปลกใจที่กำแพงเมืองจีนถูกจัดให้เป็นหนึ่งใน7สิ่งมหัศจรรย์ของโลกในยุคใหม่ค่ะ อันนี้ป้อม17นะคะ โอเค 8 9 20 ข้างบนนู่น
20 ตรงนู้นเลย ที่จุดตรงนั้น
ไป
ไปถึง20ไป
ข้างหน้านะคะ ป้อมที่18ค่ะ ต้องเดินขึ้นไปข้างบนนั้นนั่นคือป้อมที่20 destination ของเรา มีดอกไม้ชมวิว โอ้ ที่เราเดินผ่านมา ด่าน19นะคะ เดินเข้ามาหาทางออกในป้อมไม่เจอ จากช่องนี้นะคะ
โอเค
ทางเรา
เราจะไปให้สุดก่อนนะ
พร้อมไหม
พร้อมไป
慕田峪长城，
อ๋อจำเป็นผู้สื่อ
这个叫2号平台，那个叫英雄台。
这个ยุงชุงไถ
英雄台。
อ๋อยุงชุงชุงไถโอเค ยุงชุงไถโอเค
แปลว่าอะไร
เรียกว่าเป็นแบบว่าสถานที่เป็นสถานีของเขาอะสถานีชื่อว่ายุงชุงไถก็คือสูงสุดของ
อ๋อมันขึ้น อ๋อตรงเนี้ยเนาะ
ด่านทางตะวันตกแล้ว โอเค จุงยุงไถโอเค
เป็นไงบ้างคะ
โอเคครับตอนนี้อยู่ที่ กำแพงเมืองจีนนะครับด่านทางมู่ยู่
มู่เทียนอยู่
มู่เทียนอยู่นะอันนี้เดินมาที่จุดสูงสุดของ ทางด้านทิศตะวันตก
สูงมาก
ใช่ชื่อจุงยุงไถ เป็นด่านสุดท้ายละจากนั้นเขาปิดละ
ข้างบนมีอีกแต่ว่าเราขึ้นไปไม่ได้นะคะ ขึ้นมาเป็นไงบ้างคะ เหนื่อยมาก
บอกคำเดียวว่าเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย
เหนื่อยแล้วต้อง
เหนื่อยมากเหนื่อยมาก
หยุดพักเป็นระยะ
โอ้เหนื่อยมาก
โดยเฉพาะจาก19มา20นี่คือชันมาก มีจุดหนึ่งที่เราจะต้องปีนขึ้นบันไดเลย เพราะมันชันมากจริงๆ
โอ้
ตอนลงก็น่าจะเหนื่อย เสียวมากเหมือนกัน เพราะว่าตรงนี้มันสูงมาก
เออ ถ้าเข่าไม่ดีนี่ไม่แนะนำ
<laughs>
มา
โหดมากจริงครับ
เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย ขึ้นมาแล้วเป็นไงบ้างคะ
โอ้อากาศดีครับ มีหมอกมีหมอกวันนี้มีหมอก
แต่คนก็เยอะมากเนาะเรามาที่ป้อมมันจะแบบพื้นที่มันไม่ได้กว้างมากมันเป็นแค่ป้อมนะคะมันก็จะ
อ่าใช่ ใช่ ใช่ ใช่
อาจจะนั่งพักนานไม่ได้ <laughs> เดี๋ยวเราต้องลงต่อ
ไปเราต้องรีบกลับ ใช่
เดี๋ยวเรากลับแล้วโอเค
โอเค
ค่ะ ในที่สุดเราก็ถึงแล้วเย้
การได้มาขึ้นกำแพงเมืองจีนครั้งนี้เป็นความท้าทายอย่างหนึ่งของเรานะคะ เนื่องจากเราไม่ได้เตรียมตัวออกกำลังกายใดๆมาก่อน แต่ในที่สุดเราก็สามารถขึ้นไปถึงจุดสูงสุดของกำแพงนี้ได้ด้วยกำลังใจล้วนๆค่ะ บางช่วงต้องปีนเพราะบันไดชันมากนะคะ แต่พอทำสำเร็จเราก็รู้สึกภาคภูมิใจ และรู้สึกคุ้มค่าที่ได้ขึ้นไปเห็นวิวธรรมชาติสวยๆ และได้เห็นความสามารถที่ยิ่งใหญ่ของคนประเทศนี้ รู้สึกประทับใจมากจริงๆค่ะ